ระบบดาวคู่ หรือ Binary Star System คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์2ดวง โคจรไปรอบๆจุดศูนย์กลางของมวลระบบนั้นๆ ดาวแต่ละดวงถือว่าเป็นดาวเพื่อน ของอีกดวงหนึ่งเสมอ ไม่มีใครเป็นบริวารของใคร โดยการวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ชี้ว่า ดาวฤกษ์ส่วนใหญ่ในจักรวาลทางช้างเผือก มักเป็นระบบดาวเดี่ยว เหมือนระบบสุริยะของเรา มากกว่าระบบดาวคู่ ระบบดาวคู่นั้นมีความหมายสำคัญต่อการศึกษาฟิสิกส์และดาราศาสตร์มาก เพราะการสังเกตการวงโคจรร่วมของทั้งสองทำให้สามารถประเมินมวลของดาวได้ ในขณะที่การประเมินมวลของดาวฤกษ์เดี่ยวจำนวนมากๆ ต้องทำจากการประเมินค่านอกช่วงที่ได้จากการศึกษาดาวคู่ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมานำเสนออีก สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอ หรือสมัครสมาชิกเพื่อเป็นสมาชิกดาวลูกเป็ดได้นะครับ ระบบดาวคู่หมายถึง ดาวคู่จริงๆ เป็นคนละอย่างกับระบบดาวคู่ปลอม ที่เมื่อมองจากโลกจะเห็นว่าอยู่ใกล้กันอย่างมาก แต่ไม่ได้มีแรงดึงดูดระหว่างกัน ดาวคู่อาจจะไม่สามารถมองเห็นได้ในแสงปกติ หรืออาจจะต้องใช้วิธีทางอ้อมในการตรวจสอบ เช่นการใช้สเปกโทรสโคปี ถ้าดาวคู่โคจรรอบกันและกัน ในแนวระนาบเดียวกับสายตาของเรา เราจะเห็นมันเกิดคลาสบังกันเอง กรณีนี้จะเรียกว่าดาวคู่อุปราคา น้อยมากที่ดาวคู่จะมีมวลเท่ากันเป๊ะ ส่วนมากจากการศึกษาจะมีดาวดวงหนึ่งที่มีมวลมากกว่าเสมอ แต่ก็ไม่แตกต่างมากกันเกินไป นอกจากดาวคู่2ดวงแล้ว ยังมีระบบดาว3ดวงด้วย ซึ่งทั้ง3ดวงก็จะโคจรรอบกันและกันไปตลอด ระบบดาวที่ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์มากกว่า2ดวง ที่เรียกกันว่าระบบดาวหลายดวง ถือเป็นระบบที่ไม่ปกติเช่นกัน องค์ประกอบภายในของระบบดาวคู่ สามารถแลกเปลี่ยนมวลซึ่งกันและกันได้ ทำให้วิวัฒนาการของมันดำเนินไปในทิศทางที่ดาวฤกษ์เดี่ยวไม่อาจทำได้ ตัวอย่างของดาวคู่ได้แก่ ดาวอันกอร์ เป็นดาวคู่คลาส ดาวโจร และดาวหงส์ X1 ซึ่งดาวสมาชิกดวงหนึ่งอาจจะเป็นหลุมดำ ระบบดาวคู่อาจมีดาวเคราะห์นอกระบบโคจรอยู่รอบๆ เรียกว่าดาวเคราะห์รอบดาวคู่ ระบบดาวหลายดวงที่เราพูดถึงไปข้างต้นนั้น คือกลุ่มดาวฤกษ์3ดวงขึ้นไป ที่ปรากฏอยู่ใกล้กันเมื่อมองจากโลก อาจแบ่งได้เป็น2แบบคือ ถ้าดาวฤกษ์นั้นอยู่ใกล้กันจริงๆ จะมีแรงโน้มถ่วงที่ดูดซึ่งกันและกันเรียกว่าเป็นระบบดาวหลายดวง เชิงกายภาพหรือ Physical ในขณะที่วัตถุดูเหมือนจะอยู่ใกล้เพียงเพราะอยู่ในทิศทางเดียวกัน เมื่อมองจากโลกจะเรียกว่าเชิงทัศนศาสตร์ หรือ Optical สำหรับดาวหลายดวงในเชิงกายภาพจะถือเป็นระบบดาวฤกษ์ เรียกว่าระบบดาวหลายดวง หรือ Multiple Star System โดยระบบดาวหลายดวงส่วนใหญ่จะมี3ดวง เรียกว่าเป็นระบบดาว3ดวง และนอกจากนี้ระบบดาว4 5 และ 6 ดวงขึ้นไป นั้นเกิดขึ้นได้ยากมากในทางสถิติที่เราเก็บข้อมูลและประเมินผลได้ หากเล่ามาถึงตรงนี้อาจจะดูลึกและเข้าใจยาก แต่แน่นอนว่าปัจจุบันมนุษย์เราเองก็ยังไม่เข้าใจกฎของจักรวาลได้อย่างแท้จริง ซึ่งอาจจะเข้าใจเพียง 5% ในทั้งหมดก็ได้ จนปัจจุบันเรายังให้คำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับการกำเนิดจักรวาลไม่ได้ มีเพียงทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดในตอนนี้คือทฤษฎีบิ๊กแบงที่พอจะอธิบายกลไกของการกำเนิดจักรวาลได้ ในทางทฤษฎีการสร้างแบบจำลองของระบบดาวหลายดวงทำได้ยากกว่าการสร้างแบบจำลองระบบดาวคู่ เนื่องจากมีปัจจัยด้านพลศาสตร์มาเกี่ยวข้อง ปัญหาของวัตถุจำนวนมากๆ หรือจำนวน n อาจทำให้เกิดลักษณะอันยุ่งเหยิงขึ้นได้ คุณสมบัติหลายประการในกลุ่มดาวขนาดเล็ก มีแนวโน้มที่จะไม่คงที่ ดาวดวงหนึ่งอาจจะเคลื่อนเข้าใกล้ดาวอีกดวงหนึ่งมากเกินไป และเร่งเร้าให้เกิดการเคลื่อนที่ที่ทำให้ดาวดวงนั้นหลุดออกไปจากระบบได้ เลยทำให้การสร้างแบบจำลองดาวหลายดวงนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่จะทำให้เกิดขึ้นได้จริง หากเราสังเกต ระบบดาวหลายดวงที่รู้จักมากจะเป็นระบบดาว3ดวง ระบบที่มีมวลมากกว่านั้นจะมีจำนวนน้อยลงอย่างมากตามลำดับดาวสมาชิกในลักษณะของ exponential ตัวอย่างเช่น ในรายการของโทโควินินฉบับปรับปรุง ปีคริสตศักราช 1999 ในระบบดาวฤกษ์ทั้งสิ้น 728 ระบบ เป็นระบบดาวฤกษ์3ดวงถึง 551 ระบบ อย่างไรก็ดี เนื่องจากการเลือกศึกษาปรากฏการณ์ต่างๆ ความรู้ของเราเกี่ยวกับค่าทางสถิติเหล่านี้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ก็ได้ ย้อนกลับไปมาที่ระบบดาวคู่ ระบบดาวคู่นั้นมีดาวเคราะห์โคจรรอบด้วย ซึ่งดาวเคราะห์เหล่านี้จะหมุนรอบดาวทั้งสองดวง ในรูปแบบต่างๆกันออกไป ตามกลไกของจักรวาล ดาวเคราะห์รอบดาวคู่หมายถึงดาวเคราะห์ที่โคจรรอบระบบดาวคู่ แทนที่จะเป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียว คำนี้ใช้ได้กับดาวเคราะห์นอกระบบเท่านั้น เนื่องจากดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ดวงเดียวของระบบสุริยะของเรา แม้ว่าดาวฤกษ์หลายดวงอาจจะอยู่ในระบบเดียวกันได้ แต่วงโคจรของดาวเคราะห์ที่โคจรในระบบที่มีดาวฤกษ์3ดวงขึ้นไปนั้นอาจจะไม่เสถียร ดังนั้นจะมีเพียงระบบดาวที่มีดาวฤกษ์2ดวงเท่านั้นที่สามารถมีดาวเคราะห์โคจรรอบได้อย่างเสถียร ระบบดาว3ดวง HD 188753 เคยถูกสงสัยว่าอาจจะมีดาวเคราะห์ แต่ก็ไม่ได้รับการยืนยันจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันได้มีการค้นพบดาวเคราะห์รอบดาวคู่แล้วเป็นหลัก10ดวง แต่การประมาณการจากข้อมูลเชิงสังเกตการในปี 2012 บ่งชี้ว่าอาจมีดาวเคราะห์รอบดาวคู่อย่างน้อยหลายพันล้านดวง ในดาราจักรทางช้างเผือกของเรา แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจำนวนที่มากขนาดนี้ แต่โดยทางสถิติแล้วเป็นไปได้สูงมากๆ เนื่องจากดาวในทางช้างเผือกนั้นมีนับล้านล้านล้านดวงครับคุณผู้ฟัง ดาวเคราะห์ระบบดาวคู่ที่ได้รับการยืนยันก็มีเช่นเดียวกัน ระบบดาวคู่ดวงแรกที่ถูกค้นพบเป็นดาวเคราะห์ในวงโคจรคือระบบ PHR B1620-26 อยู่ในกระจุกดาวทรงกลม M4 มีรายงานวัตถุชิ้นที่ 3 โคจรรอบดาวคู่ดวงนี้เป็นครั้งแรกในปี 1993 และหลังจากนั้นจะมีการสังเกตการเป็นระยะเวลา 5 ปี จึงพบว่าน่าจะเป็นดาวเคราะห์ ในปี 2003 ได้มีงานวิจัยตีพิมพ์ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีมวล 2.5 เท่าของดาวพฤหัสบดี และโคจรเป็นวงกลมเกือบสมบูรณ์แบบโดยมีแกนกึ่งหลักเท่ากับ 23 AU ในปี 2008 มีรายงานการค้นพบดาวเคราะห์2ดวง อยู่รอบระบบดาวคู่ HWVIR ซึ่งประกอบขึ้นจากดาวแคระเล็กประเภท B และดาวแคระแดง ดาวเคราะห์ดวงในของระบบนี้มีมวลขั้นต่ำอยู่ 8.47 เท่าของมวลดาวพฤหัสบดี ดาวเคราะห์ดวงนอกมีมวล 19.23 เท่าของมวลดาวพฤหัสบดี และมีคาบวงโคจร 9 และ 16 ปีตามลำดับ แม้ว่าดาวดวงนอกจะถูกจัดประเภทเป็นดาวแคระน้ำตาลตามคำจำกัดความของมวลของมันแล้ว แต่ทางคณะวิจัยเป็นผู้ค้นพบเชื่อว่าดาวดวงนี้ก่อตัวขึ้นในจานของดาวเคราะห์ก่อนกำเนิดเหมือนดาวเคราะห์ โดยวิเคราะห์จากสมบัติของวงโคจร เชื่อกันว่าดาวเคราะห์เหล่านี้เดิมเป็นวัตถุมวลน้อยแต่มีมวลเพิ่มขึ้นเมื่อดาวฤกษ์ปฐมภูมิของระบบกลายเป็นดาวยักษ์แดงและสูญเสียมวลลงไป ในปี 2021 ได้มีการค้นพบดาวเคราะห์เคปเลอร์ 16b ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ 2 ดวง โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ ระบบนี้เดิมทีถูกคาดการณ์ว่าเป็นระบบดาวอุปราคาอย่างง่าย แต่กลับพบว่าแสงลดลงแม้ไม่ได้ถูกบดบัง จึงมองว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีดาวดวงที่ 3 ต่อมาจึงมีการค้นพบดาวเคราะห์คล้ายดาวเสาร์ซึ่งมีคาบการโคจร 229 วัน ในปี 2012 มีการค้นพบดาวเคราะห์ 2 ดวงคือเคปเลอร์ 47b และเคปเลอร์ 47c ที่โคจรรอบดาวคู่เคปเลอร์ 47 ในปี 2016 ได้มีการค้นพบดาวเคราะห์หนึ่งชื่อเคปเลอร์ 1647b โคจรรอบดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ 2 ดวงชื่อเคปเลอร์ 1647 จากการสังเกตการณ์ของกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์รอบดาวคู่ที่มีการค้นพบมาเท่าที่ทราบขนาด นอกจากนี้วงโคจรยังตั้งอยู่ในเขตอาศัยอยู่ได้อีกด้วย จนมาถึงปัจจุบัน เรายังคงค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบ และดาวฤกษ์ที่อยู่บนท้องฟ้าไปเรื่อยๆ เพื่อศึกษาเพิ่มพูนความรู้ และพยายามทำความเข้าใจในจักรวาลให้ได้มากขึ้น และหวังว่าสักวันเราจะเข้าใกล้คำว่า จุดกำเนิดของจักรวาลได้อย่างแท้จริงสักที